BOY ที ซี ส่องโลก บอย ที ซี ส่องโลก
สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกณรงค์ฤทธิ์คำล่า ที่เรียกในนามวงการควายจ่าฟุ้งนะครับ วันนี้จ่าฟุ้งพามาเที่ยวคอกควายตัวเองเนี่ยแหละครับเลี้ยงในป่าเลี้ยงในสวนลำไย ทีมงานดอยหล่อโดยทีมงานดอยหล่อนะครับจามี่ครับจามี่จามี่สวัสดีครับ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  นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำควายแคะครับพี่บอยครับ ควายแคะชุดนี้นะครับ จะเป็นเหล่าของ ประเทศข้างบ้านนะครับ แล้วก็ปรับปรุงพันธุกรรมโดยใช้พ่อพันธุ์เจ้าภูพิงและภูพานของเสียนัท จอมทองนะครับลักษณะของควายแคะที่ผมนำมาปรับปรุงพันธุ์นะครับ ควายแคะเนี่ยคือควายสวยงามที่ย่อส่วนนะครับอัตลักษณ์ไม่ว่ากันมันคือควายที่ย่อส่วนควายงามที่ย่อส่วนลงมานะครับวงเขานะครับวงเขานะครับตาแต้มแก้มจ้ำอาจจะยังไม่มีแต่เราเน้นแคะนะครับตัวนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดเซนนะครับ ชื่อแม่เบลล่านะครับเบลล่าตัวเนี้ยท้องเจ้า ภูพิงภูพานภูพิงนะครับภูพิงภูพิงนะครับมีภูพิงครับผมตัวนี้ทับจริงครับผมโดยการใช้ฮอร์โมนเหนี่ยวนำแล้วก็ ผสมทับจริงเข้าไปนะครับตัวนี้ท้องประมาณ เก้าถึงสิบ เดือนจะคลอดเดือนหน้าจะคลอดเดือนหน้านะครับ รอติดตามชม ลูกของเจ้าเบลล่าได้เลยนะครับตัวนี้ตัวแรกนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดเซนครับผมตัวนี้นะครับพี่เมย์ดึงดึงตรงๆโอเคดึงตรงๆดึงตรงๆตัวนี้อาจจะไปโชว์ในงานเชียงใหม่ในปลายปีแพร่แล้วก็เชียงรายนะครับ ปอเลี้ยงแม่เลี้ยงท่านใดหรือเสี่ยหรือฟาร์มคาเฟ่ต่างๆเมื่อได้รับชมคลิปนี้แล้วเนี่ย ถ้าสนใจจองลูก ทักหาโทรหาจ่าฟุ้งได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก สอง จ่าฟุ้งคนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับท้องเจ้า ภูพิงนะครับตัวนี้นะครับ กับแม่เบลล่าตัวนี้ครับผมตัวนี้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดเซน ครับผมสำหรับตัวนี้แม่ตัวนี้นะครับลักษณะของแม่ตัวนี้จะมีอายุนะครับที่ประมาณสัก ห้าถึงหก ปีดูจากวงเขาเล็กฟันนะครับเต็มละ ตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำๆออกตัวออกดำหน่อยผมเรียกแม่ออนอุมานะครับตัวนี้ออนอุมานะครับไม่เกี่ยวกับนักวอลเลย์นะครับลักษณะของตัวเนี้ยคือยาวยาวเป็นพิเศษนะครับอ่างอ่างลึกดีนะครับแต่สูงประมาณร้อย ร้อยสิบครับตัวนี้ไม่เกินร้อยสิบเซน ตัวนี้ก็ท้องทับจริงเจ้าภูพิงไปเหมือนกันครับผมตัวนี้ท้องท้องประมาณสิบเดือนเหมือนกันจะคลอดใกล้คลอดแล้วครับตัวนี้นะครับ ทำไม ทีมงานจ่าฟุ้งทีมงานดอยหล่อเนี่ยมาพัฒนาควายแคระเนื่องจากกินน้อยนะครับใช้พื้นที่ในการเลี้ยงน้อยนะครับ และผมคิดว่านะครับในโดยส่วนตัวเนี่ย ยังยังพัฒนาควายแคระเนี่ยยังยังถือว่ายากนะครับ demand supply ในความต้องการน่าจะสูงนะครับในในในประเทศของเรานะครับเดินชมครับพี่มี่ครับวนๆสักหน่อย ครับตัวนี้สูงประมาณไม่ไม่เกินร้อยสิบครับ เจ้าออนอุมานะครับ ตัวนี้ตบเก่งครับตบเจ้าของล่วงมาแล้วครับ โอเคสวยไหมครับนะฮะ อนาคตนะครับถ้าลูกตัวนี้แคะนะครับคิดว่าน่าจะเอาไปโชว์นะครับในงานต่างๆหรืออีเวนต์ในจังหวัดเชียงใหม่หรือภาคเหนือก็ได้ครับโอเคครับผมตัวนี้ก็จับได้รูปได้นะครับแต่ยังขึ้นไม่ได้นะครับฝากพี่บอย ทีซีเป็นสื่อกลางนะครับในการนำเสนอให้ให้ผู้ชมทั่วประเทศนะครับได้รับชมแล้วก็ติดตามคอกควาย ล้านนาควายแคระล้านนาโดยทีมงานจ่าฟุ้งดอยหล่อครับผมครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวรักของผมเลยนะครับชื่อแม่บุญตานะครับ แม่บุญตาเนี่ยมีลูก หนึ่งตัวเนาะตามกันมาคือเจ้าเอวานะครับ แม่เลี้ยงเอวาหรือคุณเอวานะถ้าได้รับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมมากด subscribe กดไลค์นะครับคุณเอวาของ My Minute Net ใช่ไหม เน็ตไอดอลชื่อดังนะครับโอเคครับผม ตัวนี้นะครับผมจะพัฒนาโดยการ ใส่เจ้าการ์ตูนเข้าไปเจ้าการ์ตูนเนี่ยเป็นควายแคระ เผือก นะครับอยู่กับเสี่ยปุ๋ยปอชวลินฟาร์มที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับตัวนี้ตัวนั้นเนี่ย จะจะถ่ายทอดพันธุกรรมที่เป็นของแปลกนะครับเป็นเป็นควายลักษณะ ตาสีฟ้าจมูกขาวลำตัวเป็นลายนะครับผมคิดว่าในการพัฒนาควายแปลกนาทีนี้เนี่ย ยังยังจับตัวและก็หาหาตัวได้ยากนะครับสำหรับเจ้าแม่บุญตาตัวเนี้ยผมจะใส่เจ้าการ์ตูนเข้าไปนะครับรอติดตามชมในปีหน้านะครับพี่บอย ทีซีถ้าได้แวะเวียนผ่านเข้ามานะครับตัวนี้นะครับ แม่บุญตาจำชื่อนี้ไว้เลยครับผมจะใส่เจ้าการ์ตูนครับผม เซฟยังครับผม ลักษณะของการเลี้ยงของคอกควายแคระทีมงานจ่าฟุ้งเนี่ยจะเลี้ยงปล่อยเลยครับปล่อยในพื้นที่ประมาณสิบเอ็ดไร่นะครับผมในจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนเช้าเนี่ยนะครับจะปล่อยแทะเล็มตามธรรมชาตินะครับปล่อยแทะเล็มตามธรรมชาติกี่ชั่วโมงพี่สอง สอง สองถึงสามชั่วโมงนะครับให้มันเดินออกกำลังกายสมกับความเป็นควายนะครับ หลังจากนั้นแทะเล็มเสร็จตามสัญชาตญาณเนี่ย เราประมาณสิบโมง สิบเอ็ดโมงเราจะให้นอนนอนบวก คนเหนือเขาเรียกตีบวกบวกควายนะครับให้มันนอนเล่นโคลนไปเลยครับ เล่นเล่นโคลนอยู่ในที่พื้นที่จำกัดนะครับจะไปจะไม่ไปรบกวนพื้นที่รอบข้างจะไม่ไปรบกวนฟาร์มข้างๆครับเราจะมีพื้นที่จำกัดในการ เล่นบวกตีตีโคลนนะครับ หลังจากประมาณประมาณเที่ยงนะครับเราจะให้ฟางนะครับแล้วก็ช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ย เราจะเอา ขึ้นมาจากจากบวกมาอาบน้ำ นะครับเป็นการฝึกสมาธิสังเกตครับทุกตัวจับต้องได้ครับผมบางตัวขี่ได้นะครับ ขี่ได้ก็ก็ล้มได้เหมือนกันนะครับนั่นไง นะครับ <laughs> ก็คือคือการฝึกสมาธิของของทีมงานจ่าฟุ้งนะคือโยงแขวนโยงประมาณสองชั่วโมงครับผมสองชั่วโมงอาบน้ำไปด้วยครับขัดไปด้วยวันนี้วันนี้บ่ได้ฟอกสบู่นะครับ ครับ เนี่ยนะเป็นการฝึกสมาธิในตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นควายใหญ่ควายโตควายยักษ์ควายอะไรนะครับเราจับเราจับผูกผูกโยงครับผมนิ่งแน่นอนนะครับ กินก็กินไม่เยอะครับผมใช้พื้นที่น้อยนะครับสังเกตเราเรามุงคาหญ้าคานะครับเราจำลองให้มันเหมือนธรรมชาติที่สุดนะครับการเลี้ยงควายนะครับมันจะมีความสุขนะครับ ผมต้องขอขอบคุณควายที่มีที่มีขอบคุณควายในวันนี้ที่จะฟุ้งถึงมีที่ยืนในวงการควายไม่ว่าจะเป็นควายแคะควายงามในการพัฒนาควายนะครับทำไมนะครับทำไมผมถึงมาเลี้ยงแล้วก็มาพัฒนาควายแคะนะครับ โดยส่วนตัวคิดว่าตอนเนี้ยโดยตัวของกระผมเองเนี่ยคิดว่ายังพัฒนา ควายแคะ ได้อีกนะครับเพราะว่าควายแคะเนี่ยคือควายย่อคือควายสวยงามที่ย่อส่วนลงมานะครับขาขาต้องสมบูรณ์นะครับ โดยส่วนตัวนะครับขอเป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็โดยไปคุยกับ เซียนหรือว่าเจ้าของพ่อพันธุ์หลายๆตัวเนี่ยบางคนก็ชอบขากงขาบะขาบานแต่เราเราเราไม่ขัดจินตนาการนะครับผมคิดว่าควายแคะเนี่ย จะสร้างมูลค่าในตัวของควายแคะเองนะครับทำยังไงก็ได้ครับให้ขามันสั้น ตัวมันเล็กนะครับแล้วมันจะสมสมสมบูรณ์ในตัวของมันโดยโดยพันธุกรรมของตัวมัน ปัจจุบันมีพ่อควายแคะนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับเราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ไล่มาจากจังหวัดเชียงรายนะคือเจ้าข้าวข้าวตอกนะครับข้าวตอกก็ชื่อดังนะครับผมหลังเมื่อก่อนนะครับควายเชียงใหม่ชื่อดังก็คือพ่อพันธุ์ชื่อดังก็คือเจ้าภูพิงเจ้าภูพานนะครับ ตอนนี้เจ้ามีมีเจ้าขุนแผนของแม่เลี้ยงทีน่าอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นควายเผือกแคะนะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์ ชื่อดังอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดตัวก็คือของพี่บอลเบอร์นิ่งของ บี เอ็น เอส Speed Shop นะครับคือลุงป้อมนะครับตัวนี้เนี่ยยังยังยังขอนะขออนุญาตเอ่ยนามและยังไม่มีใครได้เห็นนะครับตัวนี้จะจะจะสวยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็หลังจากหลุดจากเชียงใหม่ไปก็จะมีลำปางนะครับพ่อเลี้ยงสมพงษ์ก็สนใจอยู่นะครับผม แล้วก็เป็นอของใครอีกอะ เจ้าข้าวเหนียวนะครับก็เป็นพ่อพันธุ์ควายแคะชื่อดังนะครับที่เป็นไอดอลนะครับและและเป็น เขาเรียกว่าจุดประกายที่ผมมาทำควายแคระในในรุ่นต่อไปนี้นะครับผมและสัญญากับผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็เกษตรกรนะครับ ถ้าผมพัฒนาได้แล้วนิ่งแล้วเนี่ยพ่อพันธุ์ไหนนะครับขออนุญาตยังไม่เอ่ยนาม ถ้าจ่ายลูกสวยนะครับผมขออนุญาต ใช้พื้นที่ของพี่บอย ทีซีนะครับในการนำเสนอในรุ่นต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ การพัฒนาควายแคระนะครับผมฝากไว้เป็นจุดประกายเล็กๆนะครับเป็น จุดเริ่มต้นของคนที่จะเริ่มหรือเริ่มไปแล้วนะครับอย่าหยุดครับผมหยุดเราต้องพัฒนาต่อไปครับขอบคุณครับ